ท่านผู้ชมทุกท่านครับผมกลับมาพบกับผมแอดกันสตาร์ครีเอเตอร์ประจำประเทศไทยเช่นเคย วันนี้เนี่ย เราจะมาจัดอันดับตัวละคร Awaken ที่สามารถเลือกได้จากตั๋ว เลือก Awaken ช่วงนี้ใช่ไหมล่ะก็เห็นถามเข้ามาเยอะ เราก็จะดับให้เรียบร้อยนะครับผม วันนี้ก็เลยจะมาอธิบายเพิ่มเติม ว่าทำไมเราถึงให้ แบบนั้นนั่นเองนะครับผม อันดับหนึ่งที่เราให้ไปก็คือตัวของ Moon Knight ใช่ไหม Moon Knight เนี่ยในยุคนี้เป็นยุคที่เรียกได้ว่า Moon Knight เป็น Awaken แทบจะ ครบเครื่องที่สุดแล้วมั้ง เพราะว่าเขาทำหน้าที่ในการตีบอสได้ ตีบอสไม่ว่าจะเป็นบอส Legend บอส Ultimate บอสยักษ์ <laughs> คือทุกบอสอะพี่แกตีได้หมดนะครับผม และนอกจากนี้เนี่ยตัวของ Moon Knight เองก็ยังเป็นตัวที่เอาไว้ทำแต้มในส่วนของ ABX ได้เช่นกันนะครับผม แล้วก็ตัว Moon Knight เนี่ยมันรู้สึกว่ามันสามารถเล่นได้หลายเงื่อนไข มีทั้งเผาไหม้ มีทั้งตัวของ ตรึงด้วยใช่ไหม มีตรึง เอ้ย มีอัมพาต มีทั้งอัมพาต มีทั้งเผาไหม้ มีใบ้หรือเปล่า จำไม่ได้เดี๋ยวนะ ใบ้รู้สึกว่าไม่น่าจะมี ใบ้ไม่มี เพราะงั้นเนี่ยตัวของ Moon Knight สามารถเบรกบอสได้ 2 เงื่อนไขใช่ปะก็คือตัวของเผาไหม้กับอัมพาตนั่นเอง ก็เล่นได้2ซีซั่นนะครับผมสำหรับ ABX อ๋อมีใบด้วย ครบนี่หว่า เออ นี่ไง ใช่ใช่ Moon Knight มีใบด้วยลืมไป skill หนึ่งเพราะงั้นเนี่ย Moon Knight เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำตัวเดียวเนี่ย เล่นได้ทั้ง 3 เงื่อนไขเลยที่สามารถไปขัด skill บอสใน ABX ได้ผมก็คือตัวของใบ skill หนึ่ง อัมพาตมี skill 2ให้นะครับผม skill 2กับ Awaken ให้ ส่วน skill 3เป็นเผาไหม้เพราะงั้นเนี่ย Moon Knight สามารถเล่นได้ทั้ง 3 เงื่อนไขเลย จริงๆแค่ 3 เงื่อนไข ABX นี่ก็คุ้มแล้วนะ ก็เลยให้เป็นอันดับหนึ่งในตอนนี้ครับผมสำหรับตัวของ Moon Knight อันดับ 2 เราลงมาแอดให้ตัวของ Medusa นะครับ Medusa เนี่ยได้ในเรื่องของเป็นตัว เรียกว่าอะไรเดียครบเครื่องเป็นทั้ง leader ก็ได้ sup ก็ได้ damage ก็ได้นะครับผม leader Medusa เนี่ยจะเป็น leader ให้พวกสายสากลนะครับผม แล้วก็ตัวของ sup เนี่ยถ้า sup จะเป็น sup เฉพาะพวกตัวของ Inhuman นะครับผมสำหรับใครที่เลือกตัว tier 3 Black Bolt ไปก่อนอันนี้เนี่ย การเอาเมดูซ่าใส่ชุดนี้มา sup ให้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการดัน damage ให้ตัวของ Black Bolt ได้ดีพอสมควรเลย อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนอกจากจะเล่นตัวของ ตำแหน่งทั้ง 3ตำแหน่งแล้วเนี่ยตำแหน่งในเรื่องของการ damage เนี่ยเมดูซ่าก็สามารถเอาไปเล่นทั้งตัวของบอสได้แล้วก็ ABX ได้เช่นกันนะครับผมเลยถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ครบเครื่องพอสมควรนะครับผม เรียกได้ว่าทำมาก็คุ้มอะ leader มี sup มี damage มีนะครับ ตัวเดียวจบ เจอกันที่ ABX ผู้หญิงใช่ไหมเออฮีโร่หญิงถ้าจำไม่ผิดนะ ต่อมาอันดับ 3 คือตัวของเกวนนอมนะครับผมหรือว่าสไปเดอร์เกวนของเรานั่นเอง ตัวของเกวนเนี่ยหน้าที่หลักๆตอนนี้คือการทำแต้มในส่วนของ Squad Battle กับ ABX ไวไลท์เขียวนะครับผม จะเอาไปเล่นตัวของบอสหรือว่าเชลแลนเนี่ยก็พอได้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปว่าหลักๆคือตอนเนี้ยหน้าที่หลักๆของเจคือเขาจะไปเด่นในเรื่องของไวไลท์เขียวซะมากกว่านะครับ ด้วยความที่ไวไลท์เขียวเนี่ยตัว เด่นๆมันน้อยแหละมั้งส่วนมากตัวไวไลท์เขียว Awaken มันก็จะอยู่ด้วยกันน่ะก็จะมีตัวของ เกวนนอมใช่ไหมบูไซจริงๆรากฐานมันคือตัวไวไลท์แดงนะแล้วก็มีตัวของด็อกออกไวไลท์แดงเช่นกัน นะครับอันนี้เป็นฮีโร่อยู่ก็เป็นเปลี่ยนเป็นเขียวไวไลท์ไงรากฐานก็จะเป็นเขียวอยู่แต่แค่เปลี่ยนฝั่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวของมิสทีกนะครับผมอันนั้นไวไลท์เขียวที่แท้จริงแต่ว่ามิสทีกเนี่ยมันจะติดที่ว่าเราต้องใช้คิตตันซื้อเนาะ ส่วนถ้าเกิดไม่ใช่พวกตัวละคร Awaken เนี่ยก็จะมีพวกตัวของ Scorpion กับ Viper บางที่ได้ใช้กันในตัวของ ABX เขียว เกวนนอมก็เลยเหมือนว่าได้แค่ ABX เป็นหลักๆตอนนี้นะครับในส่วนของการตีบอสก็พอเล่นได้ไม่ดูหวาอะไรมากแต่ก็เล่นได้อะ จะเอาไปตีบอส regen บอส ultimate ก็ได้แหละนะครับผม เพราะงั้นเราก็เลยให้อยู่ที่อันดับ 3 นั่นเองนะครับ ต่อมาลองจากเกวนนอมก็คือตัวของด็อกออกที่พูดไปตะกี้ใช่ไหม ด็อกออกเนี่ย จะคล้ายๆกับเกวนนอมแหละในเรื่องของการทำหน้าที่นะครับ ถึงแม้ว่าจะสามารถเล่นตัวของบอสแอบ combo ดีกว่านิดนึงนะในเรื่องของการทำพวก one shot แต่ว่าด้วยความที่ตัว2ด็อกออกเนี่ย skill เอาตัวรอดมันน้อยกว่ามันไม่มี heal ไม่มีอะไรเราเลยให้แบบอยู่อันดับรองจากเกวนนอมนั่นเอง ถ้าวัดกันเนี่ยอย่างเกวนนอมอาจจะเด่นเรื่องของการเล่น regen มากกว่านิดนึงเพราะว่ามี heal มีอะไรช่วยแบบสู้ให้ยืนนานขึ้นแต่ว่าด็อกออกเนี่ยมันจะไปเล่นสายแบบพวก one shot บอส ultimate อะไรเนี่ยมันก็เหมือนแบบเด่นคนละแบบกันแต่ด้วยความที่เอาตัวรอดได้ดีกว่าเราเลยให้ตัวของเกวนนอมสูงกว่าหน่อย นะครับผม ตัวด็อกออกก็เป็นตัวที่ เด่นในเรื่องของ ABX เขียวไวไลท์ กับตัวของบอสเหมือนกับเกวนนอมเลยนะครับผม ก็เลย อยู่ใกล้กันนั่นเอง ต่อมาอันดับ 5 ฮักโช ฮักโชเนี่ยเอาจริงๆตัวของโชถ้าเป็นก่อนที่ มูนไนท์จะมานี่เป็นแบบเรียกได้ว่าเป็นตัวที่มาแรงในสายแดง Awaken เลยนะ แต่พอมูนไนท์มาแล้วมูนไนท์ทำทุกอย่างได้ดีกว่าโชก็เลยโดนเหมือน drop ลงมาหน่อยอะ่ะ แล้วก็ จากการที่การตัด skill ของโชเนี่ย มันมีความต้องเรียกว่ามีรอมัน ลีลานิดนึงอ่ะบางที skill มันลีลาไปบอสไม่ยืนรอมันนะ บอสมันเดินหนีไปนู่นแล้วมันเพิ่งออก skill ก็เลยให้อยู่อันดับ 5 นั่นเองนะครับ หน้าที่ก็เหมือนกันกับ Moon Knight อะเล่นแต่ก่อนเล่น ABX ใช่ไหมเล่น ABX เล่นตัวของบอสเหมือนกันบอสยักษ์บอสติเมทเหมือนกันแต่ตอนนี้ Moon Knight มาแรงกว่า Moon Knight ก็เลยแซงไปนู่นเลยทะลุไปนู่นโชว์เลยเหมือนแบบ drop ๆอะเหมือนว่าแต่ว่า ถ้าเกิดของมันเหลือจริงๆก็ค่อยมาทำให้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดของพร้อมเนี่ยไปทำ Moon Knight ก่อนดีกว่าโชว์เลยตกมาอยู่อันดับ 5 นั่นเอง ถัดจากโชว์เป็นพี่เรดนะครับผมพี่เรดตอนนี้มี2เรดใช่ไหมเรดสเกลกับเรดการ์เดียน ผู้ที่ได้อันดับ6เนี่ยก็คือตัวของ เรดการ์เดียนนั่นเอง เรดการ์เดียนเนี่ยที่แซงเรดสเกลไม่ใช่อะไรนะเว้ย แซงเพราะว่าได้ความยืดหยุ่นในการใช้งาน ตรงที่ว่าถ้าเกิดใส่ชุดเป็นวายร้ายถ้าเกิดถอดชุดเป็นฮีโร่แค่นั้นแหละ เพราะว่า skill โดยรวมของตัวเรดการ์เดียนกับเรดสเกลตอนมีชุดเนี่ยมันไม่ให้ต่างกันมากไงแต่ด้วยความที่เรียกว่าอะไรเงี้ยตัว Awaken ของเรดการ์เดียน มันแบบมันใหม่กว่าแล้วก็มัน skill มันจบเร็วกว่าออกเร็วกว่ามันเลยแซงมานิดนึงอ่ะ หลักตอนนี้คนที่มีอ่ะถ้าเกิด มีตัวของโชว์มีตัวของ Moon Knight แล้วเนี่ยไปเล่นฮีโร่แดงพวกนั้นดีกว่าเรดการ์เดียนก็เหมือนว่าเหมือนตัวเหลือเอาไปลงช่อแลนทิ้งไว้อะไรเงี้ย มันก็เลยมาอยู่อันดับนี่แหละอันดับหลังๆเลยอ่ะ อันดับ6น่าสงสารเนาะ ประมาณว่าถ้าเกิดพวกแกไม่มาฉันคงอยู่อันดับหนึ่งไปแล้วนะครับผมในส่วนของวายร้ายเอ้ยส่วนของฮีโร่แดงนะครับผมแต่ถ้าเกิดถอดชุดก็เป็นวายร้ายไง มันเลยได้เรื่องของความยืดหยุ่นเวลาแบบถ้าเกิดเล่นชอแลนไปเจอด่านที่เป็น วายร้ายต้องใช้ก็ถอดชุดออก เจอฮีโร่ก็ใส่ชุดอะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะมันก็แบบช่วยเรื่องของตรงนั้นนิดนึงหรือถ้าเกิดจะเล่นวันยากเนี่ยแบบตัวแบบขาดแคลนจริงๆไม่มีวายร้ายก็อ่ะถอดชุดให้เป็นวายร้ายให้หน่อยนะอะไรเงี้ย เพราะว่าอย่างรุ่นพี่ที่ผ่านมาตะกี้ที่อันดับ1กับอันดับ5ใช่ไหม เขาไม่มีแบบว่าเปลี่ยนชุดแล้วฝั่งเปลี่ยนไงเขาแบบใส่ชุดแล้วยังเป็นฝั่งเดิมถอดชุดก็ยังเป็นฝั่งเดิมไงเรดการ์เด้นก็แบบว่าอ่ะพอได้เปลี่ยนชุดนิดนึง แต่อย่างที่บอกไปมันเจอไอ้พวกตัวดับข้างหน้ามันกบตำแหน่งกบความเด่นหมดแล้วไงก็เหมือนเป็นตัวเหมือนตัวสำรองแบบว่าตัวที่3เลยนะ มีอยู่3ตัวเป็นตัวที่3เลย มาถึงอันดับ7 เรสเกลนั่นเองนะครับผม เรสเกลนี่ ข้อดีเหรอ กลางมองหาให้อยู่ ข้อดีก็ ถ้าจะบอกว่าเล่นวายร้ายน้ำเงินได้เนี่ยตอนนี้วายน้ำเงินเนี่ยไอตัวอย่างไอออนแมนที่ปั้นง่ายกว่ามันแซงไปแล้วอะ ถ้าจะหาตัวลง ABX วายน้ำเงินจริงๆนะไม่ต้องลงทุนปั้นเรสเกลหรอกไปปั้นตัวของไอออนแมนต่อยอดจาก tier 2ทำ tier 3มันเร็วกว่าไง เรสเกลก็ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่ชอแลนด์อีกเช่นเคยครับผม หาข้อดีให้เหรอ เปลี่ยนสายได้มั้งบางทีอยากเล่นเป็นสายไม่มันก็ถ้าเกิดเป็นชุดเก่ามันก็สายน้ำเงินเหมือนกันนี่หว่า มันก็ไม่ได้เปลี่ยนสายอะถ้าเกิดจะบอกว่าเปลี่ยนสายมันต้องเปลี่ยนจากสายจากชุดเก่าอะชุดไอชุดเนี้ยมากกว่าจากสายเขียว แต่ชุดนี้มันก็ไม่ค่อยมีใครเล่นอยู่แล้วอะมันก็จะบอกว่าเปลี่ยนสายมันก็ไม่ใช่อะ มันก็สายน้ำเงินต้นแบบมันก็สายน้ำเงินไง skill วงกว้าง Shadowland รวบมอนที่ดีอะช่วยเรา เพราะว่าที่เหลือมันไอพวกข้างบนมันทำงานได้เยอะกว่าไปหลาย content กว่าไงเรสเกลตอนนี้ทุกวันนี้มันก็อยู่แค่ Shadowland แอดปั้นมาให้ลง Shadowland อย่างเดียวเลย ไม่ได้ออกไปทำอย่างอื่นเลย เพราะงั้นก็ ถือว่าตามนั้นแหละครับผมตามการใช้งานก็อยู่อันดับ7ต่อไปนะจ๊ะ อันดับ8จริงๆอันดับ8 9 10เนี่ย ไม่ต่างกันเลยเรื่องของการใช้งานเนี่ยแต่ว่า เอลซ่ามีข้อดีอย่างหนึ่งที่แซงอันดับ9กับ10นะครับผม ก็คือตัวของเอลซ่าเนี่ย เขาไป leader ได้ในบอส Legend นั่นเองมีแค่เนี่ย ที่ให้เอลซ่าขึ้นมาอันดับ8เนี่ยเพราะว่าเอลซ่าเนี่ยถ้าเกิดมี Awaken เนี่ยมันพอทำหน้าที่อย่างอื่นได้นอกจากเป็นตัว damage ไงมันก็คือเอาเป็นตัว leader ได้แค่นั้นจริงๆส่วนเรื่อง Awaken เนี่ยต่อให้ Awaken มันดีกว่าพวกตัวเก่าแค่ไหนเนี่ยแต่บางทีมันก็ skill อื่นๆในชุดของมันเนี่ยมันไม่ได้ดีกว่าไงเหมือนว่าถ้าเกิดเทียบกันเนี่ย ตัวของ Shadow Shell อันดับ 9 กับตัวของ War Tiger อันดับ 10 เนี่ยเขาจะมี skill ที่แบบว่าระหว่าง skill 1 5 1ถึง5เนี่ยมันก็มี skill บาง skill ที่ buff ได้ดีไงแต่ว่า skill Awaken มาจะไม่ดีเท่ากับตัวของ เอลซ่าใช่ไหม Awaken มันยุคเก่าที่สุดแล้วนะครับผม แต่ว่ามันก็ยังแบบเหมือนมันก็ขิงกันไปขิงกันมาถึง skill Awaken ฉันไม่ดีแต่ว่า skill 1-5 ฉันดีนะอะไรเงี้ยเอลซ่าก็บอกถึง skill 1-5 ฉันจะไม่ค่อยดีแต่ว่า skill Awaken ฉันดีกว่านะอะไรเงี้ยมันก็เหมือนขิงกันไปขิงกันมา สุดท้ายเนี่ยเอลซ่ามันชนะเพราะว่ามันไปทำหน้าที่เป็น leader ไป leader ในตัวของบอส Legend ได้นั่นเองแค่แหละเลยได้แค่นั้นจริงๆนอกนั้นก็ทำงานเหมือนกันหมดอะสรุปเลยกันอันดับ8 9 10เนี่ย หลักๆตอนนี้เนี่ย Shadowland ครับผมไม่มีอย่างอื่น ทำมาไม่ลงอะไรอย่างอื่นเลยนอกจาก Shadowland กับอีกอย่างหนึ่งที่พอมีประโยชน์ก็คือเป็นเงื่อนไขไว้แบบว่าเล่นเอาจิ๊กซอว์ที่แบบเวลามีเงื่อนไขว่าต้องเล่นตัวนั้นตัวนี้ในจิ๊กซอว์อย่างเงี้ยก็มาเป็นเงื่อนไขในงานเนี่ยเห็นปะอย่างเรสเกลเนี่ยก็มาเป็นตัวเงื่อนไขเวลาเล่นเอาจิ๊กซอว์เพิ่มได้นะครับผม แค่นั้นแหละ ออกงั้นเนี่ยถ้าเกิดจะรวบยอดจริงเนี่ยอันดับเท่าไหร่นะ10อันดับ10ใช่ไหมอันดับ10 War Tiger อันดับ9 Shadow Shell อย่างเงี้ยมันก็นอกจากลง Shadowland ก็เป็นจิ๊กซอว์เป็นแบบเอาโบนัสลุ้นจิ๊กซอว์ได้อะไรเงี้ย อันดับ8อย่างเอลซ่าก็Shadowland เอาจิ๊กซอว์แล้วก็ leader อย่างเงี้ยได้อยู่ Red Skull ก็อ่ะ ABX ไวร้ายได้อยู่ แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ Red Skull มันดีอยู่นี้หน่อยนะถ้าเกิดแบบ Red Skull มันจะมีประโยชน์กว่านี้หน่อยเนี่ย ถ้าตัวของในวัน ABX เนี่ยศัตรูเป็นฮีโร่เนี่ย Red Skull ตีแรงขึ้นมากเลยนะครับผม แต่ตอนนี้ก็เชลแลนด์ถ้าเกิดเทียบกันก็แรงสุดในบรรดา 4 ตัวอันดับหลัง เพราะว่าตัวของ Red Skull เขามีตัวโบนัสที่ตีมาตีฮีโร่แรงขึ้นใช่ไหมถ้าเกิดไปเล่นเชลแลนด์ที่เป็นชั้นที่เป็นตัวของฮีโร่เนี่ย ตัวของ Red Skull ก็ทำงานได้ดีหน่อยนะครับผม ก็เลยกลายเป็นว่าตามนี้แหละครับผม อันดับก็จะทำภาพให้แล้วนะ ก็คือตามนี้เลย แอดเรียงถูกใช่ไหม <laughs> ไม่เรียงผิดนะอันดับ1 Moon Knight 2 Medusa 3 Spider-Gwen 4 Doc Ock 5 Hulkshore 6 Red Guardian 7 Red Skull 8 Elsa 9 Shadow Shell แล้วก็ 10 War Tiger นั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะ ก็ลองดูว่าเราต้องการตัวอะไรแบบไหน เพราะแอดบอกสรรพคุณให้หมดแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย